ใช่ ต้องใส่กระทะก่อนนะคะ
อ่าฮะ อันนี้ได้เจ๊อันนี้เจ๊
งองู จอจาน
ตัวจาน
ชอชิง
ตัวจี
ชอช้าง
ตัวจานได้มามาหน่อย
เออมาม่าเหนื่อย
มามาหน่อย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 
ใช่มาม่าเหนื่อยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้แม่กำลังจะทำเครปค่ะ เป็นเมนูที่ไม่ยากแล้วก็ง่ายสุดๆ แล้วเด็กๆชอบด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยเนาะ ตอกไข่ใส่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ จากนั้นแม่แอก็ใส่น้ำตาลลงไปสักหนึ่งจิบมือค่ะ ตีให้น้ำตาลกับไข่มันเข้ากันนะคะ แป้งค่ะ เทแป้งลงไปนิดหน่อย แม่ใส่เกลือลงไปประมาณสักสองหยิบมือค่ะ แล้วก็ค่อยตะล่อมไปเรื่อยๆค่ะ เทแป้งสลับกับนมเนยนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนจนหมดอันนี้แม่ก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พักแป้งไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าไว้ข้างคืนนี่จะยิ่งดีค่ะ เพราะแป้งมันจะได้แบบเนียนนะคะ
จะมา เจ
Uh, I take all or what?
มา
Huh?
จะมาเจ
Uh, take all.
มาจะมาเจมามา
L'ours clair.
อ่าตุ้มตาย
หอมชื่นใจเหรอคะ
ตาอันนี้เจอันนี้กินได้ป่ะ
กินใส่ปาก เอาใส่ปากได้ เอาไม่ได้ มันยังไม่สุกค่ะ
อืมตาอันนี้
อ๋อ ใช่ ต้องใส่กระทะก่อนนะคะ
อ่าฮะ อันนี้ได้เจอันนี้เจ
พี่มา
มา
เอา olive oil ให้มาม่าหน่อย
มา มา
Olive oil.
มามาจุ่มได้
จ้ะ ดมได้ค่ะ
Quoi le olive oil?
น่า จะ
L'huile d'olive.
มาจุ่ม ตาย
C'est pas ici.
มาม่าหอมแล้ว มาม่าหอม หอมแล้วชื่นใจ
อันนี้
C'est la bouteille, euh, c'est une bouteille verte.
อันนี้ได้ ป่ะเนาะ
มัดผมให้ไม่เคยอยู่ทรงทั้งทั้งวันนะคะ
อ๋อ อันนี้ เจอันนี้ได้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 เจ
เนี่ยค่ะหลุดข้างหนึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ
มาจุ่มได้อันนี้มาจุ่มได้
Pour moi. Oh, je vais faire mes boulets de canon.
อันนี้ก็จะทำแบบไส้เค็มให้พี่เอมม่าก่อน
Ouais.
จะมีมะเขือเทศหอมหัวใหญ่แล้วก็แฮมค่ะ แล้วก็มีชีสมอสซาเรลล่าด้วยนะ
อืมจุ่มตาย
หอมชื่นใจเหรอ
ตาย
จักรจี้ไหมคะ
ตายน้องใจใจหนู
ขอหอมหน่อย อย่าให้หกนะคะ
น้ำมันจะ
เอาใส่มา
ดู
ไม่ไม่ไม่ใส่อย่างนั้นมันจะหก
น้ำมันจะ
โอ้โอ
มันจำเอ๊ะ
อือฮึ
อ่าฮะ
มันจะไม่เป็นอัญญาดาจะไม่ได้กิน โอเค
มามาตา
ใช่ แผ่นแรกต้องให้มาม่าทำก่อนกระทะมันยัง
อืม มาตำ ตา
ต้องวอร์มกระทะก่อนค่ะ แผ่นแรกมันอาจจะไม่สวยเนาะ
มัน
อืม ชิมได้ค่ะ
อืมป้อง
อร่อยค่ะ
Bah, t'entraînes.
ดาอืม
อือฮึ
มันจะ
Bah, t'as pas besoin de forcer.
อันนี้แผ่นแรกให้พ่อมัดก่อนค่ะพ่อมัดจะต้องไปทำงานแล้ววันนี้เปลี่ยนเวลาเป็นสองทุ่มเนาะ
Can do two one.
อือฮึ
But uh, I can go to give the children now because I fast. Bon, I, uh, um, the, the children you want do the
อุ้ย
the jambon and.
Doucement, papa.
Oh, j'ai pas besoin de te toucher, je sais que tu transpires, j'ai vu que t'as couru.
ใส่นิดหน่อย ระวังร้อนนะ ใส่ตรงกลางสิ
Mata, mata,
แบ่งพี่มาคนละครึ่งลูก
I,
กิ
นข้าวก่อนแล้วค่อยกินหวาน ถ้ากินแต่หวานนะจะไม่อยู่ท้อง โอเค
ทำมันอย่างนี้ด้วย
อ่ะอัญญาดาไปกินข้าวไวๆค่ะ
Et moi je pense à bien, moi.
Tu m'avais dit là-bas.
C'est papa qui mange, d'accord?
Et le
Ça c'est pour moi ça?
นี่เทล่า
C'est pour moi?
ถ้าป๊าป๊าไม่ไปทำงานไม่ได้มีเงินให้ซื้ออะไรกิน
ใช่ไง
ก็เลย
Non, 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 papa, papa. มานี่มานี่มานี่ช่วยpapa มานี่ช่วย papa. จุ๊บ papa. จุ๊บ papa.
อ่าอ่า
Mhm.
เอาไปทำงาน
Faites beaux rêves, bisous, bisous.
แล้วค่ะ
Bonne soirée.
Bonne soirée, ciao, à demain. Faites beaux rêves.
Mama,
จ้ะ
ฮะมันจำได้ดีจ้าดีจ้า
ร้อน ร้อนค่ะพุทธิอัญญาร้อนค่ะ
มาบอกป๊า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 
ตุน
ร้อน
ตุน
ร้อน
ดัน
ค่ะ
ตุนตะ
ร้อนค่ะ
ตุนตะอืมอืม
อร่อยไหมคะ
อืม
อัญญากินได้ยังหายร้อนแล้วพี่มากินเลยเลยจะได้ไปจัดการตัวเองลูก
มันไม่ไหว
อัญญาเอาอีกไหมนิวเทลล่า
อืมได้
กินยังไม่หมดเลยใช่พี่มาจะหอบไปโรงเรียนค่ะ
อื
อ่ะตัวเองกินก่อนกินนั้นหมดเดี๋ยวมาทำให้อีกอันนี้ให้พี่เอมม่าไปก่อน
ม อืมมันได้
เดี๋ยวมาทำให้อีกกินหมดไหมกินหมดไหมในมือเนี่ยกินหมดไหมคะนั่งดีๆค่ะกินหมดไหมคะไม่ร้อนกินให้หมดนะคะจะได้ไปนอนเร็วๆถึงเวลานอนแล้วนะอีกสามสิบนาทีทุ่มหนึ่งแล้วไอ้มาขามากินให้เสร็จลูกเสร็จยังค่ะนะคะถ้าพอมัดไปทำงานแม่ก็ต้องเอ่อจับสองแสบนอนกินข้าวตื่นเช้ามากับแปรงฟันอาบน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะวันไหนพอมัดหยุดก็จะมีเวลาส่วนตัวบ้างค่ะดูทำเข้าใครบอกให้นอนกินดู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 โดนเคาะก่อนดู
No.
อ่ะนั่งดีๆค่ะตัวตรงๆค่ะฮะ <laughs> จะได้ไปแปรงฟันเร็วๆคุณหญิง แม่เป็นอะไร มาแปแม่แปรงฟันอาบน้ำไปถอดข้างใน ไปถอดข้างใน
โอ้ย โอ้ย
เร็ว
เอ็มมาไปหวีผมค่ะเออผมเมายา หมอกำลังเดินแต่งตัวชุดให้อัญญาดาค่ะก็เอ็มมาเอ่อหวีผมเสร็จมาไปนอนก็เอ่อ ถ้าอัญญาดาไม่ได้เสร็จตอนเอ็มมาหวีผม เสร็จเอ็มมาจะไปอ่านอะไร มาชอบมาก เอฟ ซี บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มาเดินอ่าน หนังสือเอ็มมาเอาที่ ที่โรงเรียนเรา ลงจากโรงเรียนก็มี ตรงไหนเอาหนังสือ ก็เอ็มมาเอาหนังสืออันนี้ค่ะ บอกไม่ ไม่ได้เป็น อืม ไม่ไม่ได้เป็น ไม่ไม่ได้เป็น princess พัน princess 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 Tiro ma princesse ma princesse Fais un, un rond ma fais, fais un petit rond ma princesse.
Ma, ma, tu,
Et
ma,
et gra gra
ma,
gren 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 et gren gren gren.
no,
C'est moi.
U ani, di, ani, dim, ma, dim.
Et plus vrai, c'est euh, ça. Sinon, tous les papas et les mamans seraient des
Ma,
rois
ma,
et des reines.
ma, มันจะมันนี่
อ่ะฮะนี่ดานี่ดาเอ่มทำเอ็มมาทำเอ็มมาระบายสีกำลังระบายสีกันนี่ดาทำชวนเอ็มมาก็มาทำไม่ได้ชอชิง
ดูนะ
ไม่
ดูใจ ดูจาน
อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร
ตาย
ขอ
โ
ขอ
ดูใจ
ขอไก่ขอไก่ ขอไข่ขอขวด มอมู
นามู
มอมู มอมู
โนมู
มอมู วอวัว
โดดัว
คอคน
โดตูน
เอ่ม งองเอออันนี้มันไม่รู้เราไม่บอกโอเค งองู
โนยู
จอจาน
โดตาน
ชอชิง
โดจี
ชอช้าง
โดจาน
ซอโซ่
โดตู
ชอเสือ
โดตู
ยอหญิง
โดจี
ดอชดา
โดตาตา
ดอชดาอยู่ไหนดอชดา
โดตาตา
อะไรดอชดาแล้วดอชดาตปะตัก
โดหนู
นอนหนู
โดหนู
อ๋อ อันนี้มันไม่รู้เป็นอะไรดอชดา
โดป๋า มม
ชดาใส่หัว
ดอชดาตปะตัก
ทอฐาน
อันนี้มาลืมอันนี้มาลืม
อัญญาดาอันนี้อะไรคะ
วอวัวใช่ไหม
ขอควายวัววัวที่ไหนมี
คอ คอควาย
โด
จอจานงองูเอ
ขอขวดขวดนม
อ
โด
อ่ะ
ตัวโดนม
อ่ะ
มอนี่มันอะไร มอบทแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะฝากติดตามกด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  เอ่อ ขอ ขอลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
อันน้องมาลืมบอกมันบอกยังไง
คลิปนี้
คลิปนี้
ขอลาไปก่อน
คลิปนี้ขอลาไปก่อน
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ อี พี ต่อไปนะคะ
อี พี ต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ จุ๊บ
พรุ่งนี้โมงเช้าใช่ไหม
อือฮึ ง่วงมากเลยค่ะ กดไหมคะ จับนมตัวเองนอน อัญญากดไหมคะ กดไหมคะ ไม่กดได้นะ นอนเลยเนาะ โอเค อ่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ จุ๊บนอนเลยเนาะ
มันดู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 
เอาจะกดไลค์กดติดตาม อ่ะ ลุกนั่ง
มันนะมัน
อ่ะ โอเคค่ะเปิดแล้วค่ะ
มามานี่ ตัวแต่ตัวตัว
ขอไข่ขอขวดเขาให้อ่านตอนกลางวัน มามาอ่านให้ได้ตอนกลางวัน ตอนกลางคืนอัญญาดาต้องนอนก่อน
จะมาดูเจดีนี่มันนั่นเจดีนี่
ดูอะไรคะ
นี่ตัวที่มันดูนี่มาทำตัวตาตัวที่ทำมาทำตัวตาตัวที่ทำได้
ค่ะ ยังไงคะ นะ โอเค พูดดังๆ พี่ๆไม่ได้ยิน ป้าป้าไม่ได้ยิน ยายๆไม่ได้ยินค่ะ ลุงลุงตาตาก็ไม่ได้ยินด้วย มานอน หมามารู้แล้ว อัญญาดานอนไหมคะ เหนียงมาแล้วเหนียง เหนียง อ้วนเหรอ อ้วนไหม
นอนหนาว นะ
อ่ะนอนค่ะ
นะทำมาตัวเตตัวตาตัวที่ตาม
อ่ะกดไลค์กดติดตามค่ะพี่ๆ
ไม่สมนะตัวตาย
ฝากกดไลค์
แต่ตัวตาย
<laughs> ลิ้นต้อง ลิ้นต้องห่อขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ตาตัว ตาย
ฝากกดไลค์
แต่ตัวตาย
กดแชร์
ตัวเต
กดติดตาม
ตัวที่ตาม
ให้อัญญา
ตานา
ด้วยนะคะ
ตาตาตา
สวัสดีค่ะ
ตาตา
โอเค พอยัง
เอ่อมันได้
พอหรือยัง
อืมดู
พอแล้วเนาะ
ตา
นอนได้แล้วเนาะ
มาดูดิ
สองทุ่มแล้วนะ
มาดูดูดิ
กดแชร์ อ่ะ กดแชร์ก็กดแชร์
ดูดิ
กดแชร์นะคะ
ดูดิดาตา
โอเค ฝันดีค่ะ
อืมตัวมามาตัว
อืม ง่วงแล้วค่ะ
ตามัน
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ง่วงนอนแล้วค่ะ
มันมันได้ตาย
ทำบ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายค่ะ
ได้ตาย
โอเค ฝันดีนะคะพี่ๆ
โอเค
พูดพี่ๆชัดยัง
อืมอืมจ้ะ
พี่ๆไหนพูดหน่อย พี่ๆ
มันมันดีดีดี
จีจี้กับจีจี้ อ่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ
มามา
ฝันดีค่ะ
ดีดีนาย
จีจี้มีใหญ่
ตาย
จีกี้มีเยอะ
ตายดีดีนี่ดี
อ่า มีเยอะจีจี้ไม่ใช่ใหญ่นะ เยอะ อืม
อ๋ออันนี้ ตามัน มันดินดุนมัว
ค่ะนี่ที่นอนของตัวใช่ไหมคะ
ได้
อ่า
มันดินดุนมัว
อ่าฮะมาม่าก็จะไปที่นอนนอนที่นอนของมาม่าเนาะ
ได้มาหน่อย
เออมาม่าเหนื่อย
มาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ใช่มาม่าเหนื่อยเนาะ อัญญาดาเหนื่อยไหมคะ
เออได้มัน มันดินดุนมัว
โอเคค่ะมาม่าจะไปนอนที่นอนของมาม่าแล้วนะ ฝันดีค่ะ
มาดตัวนี้
โอเคเดี๋ยวมาม่าทำให้สวยๆอ่ะนอนลงก่อนเนี่ยสวยแล้ว
อาดามมาดาม มาดามเอ็นมา
โอเคทำเองค่ะฝันดีได้ยังคะ นอนแล้วนะบ๊ายบาย ฝันดีค่ะ ปิดตาแล้วแสดงว่าง่วงมากล่ะ โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ